สวัสดีครับพบกับผม PEAW Mod APK ครับวันนี้จะมารีวิวโปรเกม Plants vs Zombies ภาค 2 นะครับจะเป็นโปรที่มีทุกอย่างไม่จำกัดเลยครับแล้วก็ปลดล็อกแผนที่มาให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถเล่น arena ได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดดู พวกตัวละครพืชต่างๆให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไล่ไปทีละอัน มาดูที่อันแรกก่อนเลยก็คือตัวฝักบัวในการปลูกต้นไม้ของเราตรงนี้อันนี้คือจะปลดล็อกมาให้หมดแล้วเราสามารถรดน้ำได้เลย ผมปิดเสียงหน่อยหนึ่งนะครับจะได้ยินเสียงเวลาผมพูดผมไม่ได้เปิดเสียงแรงเลย แล้วก็มาลองดูที่พืชของเรา พืชก็จะปลดล็อกทั้งหมดให้แล้วครับเนี่ยครับเลื่อนดูได้เลยคือผมปลดล็อก ก็คือโปรตัวนี้ปลดล็อกให้ทั้งหมดแล้ว คือเวล200ทั้งหมดเลยเราสามารถเล่นได้เลย ซอมบี้ก็ปลดล็อกให้ทั้งหมดแล้วครับ ทั้งหมดเลยซอมบี้ที่มีอยู่ ส่วนพวกพืชหรือว่าตัวละครในร้านค้าพวกนี้ก็คือมันซื้อหมดเรียบร้อยหมดแล้วครับ จะมีแค่บางอย่างให้เราซื้อเท่านั้นครับนี่ครับจะมีแค่นี้ บางอย่างเท่านั้นครับที่เหลือคือมันมีหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นสัก ด่านหนึ่งอันนะครับ1ด่านพูดผิดครับ แผนที่คือปลดล็อกให้ทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วครับแผนที่ทั้งหมดเลยนี่ผมจะเลื่อนให้ดู คือแผนที่คร่าวๆเสร็จแล้วคือเนี่ยครับปลดล็อกให้ทั้งหมด เลยปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วเราสามารถเลือกเล่นแผนที่ไหนก็ได้ครับ เนี่ยผมเลื่อนให้ดูเลย ส่วน Arena แล้วก็เล่นได้ครับ Arena แล้วก็เล่นได้ นี่ผมเข้ามาครั้งแรกเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ Arena เข้ามาครั้งแรกก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าผมยังไม่เล่นอะไรเลยก็คือยังไม่มีแรงยังไม่มีอะไรไต่แรงเลยแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นได้ อันนี้คือผมมาเปิดให้ดูคร่าวๆว่า มอสตัวนี้โปรตัวนี้มันมีอะไรบ้างคือปลดล็อกอะไรบ้าง การปลดล็อกก็จะมีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะ เล่น Arena ให้ดู1แมตช์แล้วกันครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตัวละครก่อนนะครับ เลือกพืชของเรา อันนี้คือผมสุ่มๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นอะไรบ้างนะครับ คือผมจะสุ่มเล่นไปเลย ก็ดูคร่าวๆเอาครับ สามารถดึงมาใส่ได้เรื่อยนะครับ เพราะว่ามีดวงอาทิตย์ให้เราแล้วประมาณ 2,500 ผมจะตั้งอันนี้ก่อนแป๊บนึง โอเคครับ เริ่มได้เลยครับ ผมเล่นคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คอมเมนต์ ไม่มีลิงก์แบบว่าลิงก์โฆษณาลิงก์อะไรให้กวนใจครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็ปลดล็อกให้ดาวน์โหลดได้เลยครับ ขอบคุณมากๆครับผม